สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่ชื่นชอบวัตถุมงคลนะครับ พบกันในช่องของมงคลจักรวาล บารมีหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญนะครับ เป็นช่องทางการนำเสนอวัตถุมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ที่ผมได้ทำการสะสมนะครับ สะสม เช่าบูชาเก็บไว้นะครับ ตามความชอบความศรัทธาของหลวงปู่หลวงพ่อนะครับ ก็ตั้งแต่พระเกจิยุคใหม่นะครับ ยุคปัจจุบันรวมถึงยุคกลางนะครับ ตั้งแต่ปี 2500 ขึ้นมานะครับ สำหรับวันนี้จะเป็นการนำเสนอนะครับนำเสนอวัตถุมงคลของ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ วัดสะแกนะครับ เป็นพระผงนะครับ พระผงพระพุทธเหนือพรหมนะครับ พระผงผสมผงพุทธคุณที่หลวงปู่ได้ทำการ จัดสร้างแล้วก็ปลุกเสกไว้นะครับ นี่เป็นพระผงนะครับ เป็นพระผง ผสมผงพุทธคุณหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญนะครับ เป็นพระผงพระพุทธเหนือพรหมนะครับ พระพุทธเหนือพรหม เป็นพิมพ์ที่มีการจัดสร้างรุ่นแรกนะครับ ปี 2517 นะครับ เป็นพระผงพุทธเหนือพรหมที่ไม่มีขอบนะครับ ไม่มีขอบ หลวงปู่ท่านได้ทำการ จัดสร้างที่วัดสะแกนะครับ พระพิมพ์นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพิมพ์ที่นิยมของหลวงปู่นะครับ ก็ ลักษณะของพิมพ์ก็จะเป็น พระพรหมนะครับ พระพรหมสี่หน้านะครับ พระพรหมสี่หน้า แล้วก็จะมี พระพุทธนะครับ ก็คือพระพุทธเจ้าที่อยู่บนเหนือนะครับ อยู่บนเศียรพรหมนะครับ แล้วก็จะมีตัวนะนะครับ ทั้งหมดอยู่9ตัวนะครับ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ 9 ตัวนี้นะครับ ก็จะไม่มีขอบนะครับไม่มีขอบ ซึ่งองค์นี้ผมก็ได้บูชามาหลายปีแล้วนะครับหลายปีแล้วก็ เนื่องจากความศรัทธาแล้วก็ชื่นชอบ ในองค์หลวงปู่ท่านนะครับ เป็นพระผง พิมพ์หนึ่งนะครับที่ผมเก็บไว้บูชาแล้วก็ ช่วงแรกๆก็เอาไว้กำภาวนานะครับทำสมาธิ หลังจากได้มาก็ทำการใส่ตลับพุกนะครับเป็นตลับพุก เลี่ยมแขวนอยู่พักหนึ่งนะครับก็จะมี เหงื่อนะครับเหงื่อเข้าไปที่องค์พระนะครับ เหงื่อเข้าไปที่องค์พระบ้างนะครับ ก็อันนี้เป็นตลับที่2นะครับก็ทำการเปลี่ยนแล้วก็ เก็บไว้นะครับเก็บไว้ไม่ได้เลี่ยมแขวนเป็นการ เลี่ยมกำภาวนานะครับตอนที่ทำสมาธินะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ นี่นะครับด้านหลังก็ผิวก็จะประมาณนี้นะครับก็เป็นผิว ของ เนื้อผงปูนขาวนะครับผสมผงพุทธคุณก็จะเนื้อก็จะออกเหลืองๆแล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะเป็นรอยปั๊มของ สัญลักษณ์ของวัดสแกนะครับก็จะเป็น กงจักรที่มีตัวพอแต่ว่าช่วงแรกๆก็ยังชัดอยู่นะครับพอการเวลาผ่านไปประกอบกับโดนเหงื่อของผมเองบ้างนะครับโดนเหงื่อก็ สีของหมึกก็จะจางๆไปนะครับสีของหมึกก็จะจางไป เป็นพระผงที่เป็นพิมพ์นิยมพิมพ์หนึ่งของหลวงปู่เลยนะครับ พระพุทธเหนือพรหมนะครับ เป็นพิมพ์ไม่มีขอบนะครับก็ขอบขององค์พระก็จะประมาณนี้ครับสมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างครับก็จะมีการบิ่นมีการแตกหักไปบ้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีฟองอากาศนะครับฟองอากาศจากการเทนะครับเท องค์พระนะครับ นี่นะครับจะมีเป็นริ้วเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับเป็นรอยแตกบ้างนะครับอันนี้คือด้านหลังนะครับ องค์พระค่อนข้างจะหนานะครับของ พิมพ์นี้ นี่นะครับ ความหนาแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้า นี่อันนี้คือความชัดของ รูปทรงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซุ้มนะครับ ความชัดของ ตัวยันนะครับตัวนะนะครับแล้วก็ฐานพรมต่างๆนะครับฐาน รวมถึงซอกต่างๆนะครับก็จะมีความชัดเจนแบบนี้นะครับ เป็น พิมพ์แรกนะครับของพระพุทธเหนือพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการจัดสร้างในส่วนของพิมพ์ที่มีขอบนะครับ แล้วก็ หลังจากปี 2517 ก็จะมีปี 2519 นะครับ ปี 22 ที่เป็นเหรียญ เนื้อโลหะนะครับ แล้วก็สร้างไปเรื่อยๆเป็นพิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็มีบางพิมพ์ที่เป็นลักษณะของเศียรพรหมนะครับ แล้วก็มีรูปของพระพุทธ ซึ่งจะไม่มีตัวของพรหมนะครับ ก็จะเป็นพุทธเหนือพรหมอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ นี่นะครับ องค์พระก็จะออก วรรณะก็จะออกเหลืองๆแบบนี้นะครับ ถ้าองค์ไหนที่มีการแช่น้ำมนต์ก็จะ สีเหลืองก็จะฉ่ำทั้งองค์เลยนะครับ นี่นะครับ พินนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นน้ำเต้านะครับตัวนี้ แล้วก็มีเป็นตำราเป็นคาถาของพระพรหมนะครับ นี่คือพระพักตร์ของพระพรหมก็จะมีสีหน้านะครับ สีหน้าแบบนี้นะครับ แกะพิมพ์ออกมาได้สวยนะครับ แล้วก็ พระพุทธเจ้าก็เสด็จ ประทับนั่งอยู่ที่ เศียรพระพรหมนะครับ ก็พิมพ์นี้ก็มีการสร้างมาจาก บทคาถานะครับ บทพาหงส์นะครับ พุทธชัยมงคลคาถาเป็นน่าจะเป็นบทที่8นะครับ ที่ เนื้อหาของพระคาถาก็เป็นการปราบทิฏฐิของ ท้าวพกาพรหมนะครับ ที่ มีความเชื่อมั่นนะครับ หลงตัวเองว่าเป็นผู้ที่วิเศษนะครับ ไม่เกรงกลัวใคร เป็นผู้ที่มีฤทธิ์นะครับ ไม่เกรงกลัวใครทั้ง3โลก ถือว่าตัวเองเป็น ผู้ที่เก่งที่สุดนะครับ เก่งที่สุดมีความหลงตัวเองในเรื่องของอิทธิฤทธิ์ต่างๆนะครับ ก็ สมเด็จพระพุทธเจ้าก็ ทำการปราบทิฏฐินะครับ โดยการ มีการเหมือนกับ ผลัดกันซ่อนหานะครับ ผลัดกันซ่อนหาว่าแสดงอิทธิฤทธิ์ว่าใครจะเป็นผู้ชนะประมาณนี้ครับ ก็ลำดับแรกก็ให้ ท้าวพกาพรหม ไปซ่อนก่อนนะครับ ไปซ่อนก่อนไม่ว่าจะเป็นที่ทั้ง3โลกครับ โลกมนุษย์นะครับ โลกยมโลกแล้วก็พรหมโลก ก็สมเด็จพระองค์ก็สามารถ พบเจอได้ทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะไปซ่อนที่ไหน แม้จะแปลงกายเป็น ขนาดเล็กเท่ากับเม็ดทรายก็ ไม่เกิน พระปรีชาสามารถของพระพุทธเจ้าครับ ก็หาจนพบหาจนเจอนะครับ ทีนี้ หลังจากนั้นก็ ยังไม่ยอมนะครับ ยังเขาเรียกว่ายังไม่ยอมลดทิฏฐิก็ จะสลับกันนะครับ ให้พระพุทธเจ้าหาบ้างแล้วก็ให้ ตัวของพระพรหมเป็นผู้หานะครับ ก็ พอหลังจาก ตกลงกันที่เรียบร้อยก็ พระพุทธเจ้าก็ไปซ่อนอยู่ในเศียรพรหมที่อยู่ตรงนี้แหละครับตรงนี้แล้วก็ ท้าวพกาพรหมก็หานะครับหา ก็ไม่เจอนะครับยังไงก็ไม่เจอนะครับไม่ว่าจะไปที่3โลก3ภพ3โลกอย่างที่แจ้งไปนะครับ ก็ไม่เจอพระพุทธเจ้านะครับก็ไม่เจอนะครับ ทำยังไงก็ไม่เจอตัวสุดท้ายท้ายสุด ก็ยอมนะครับยอมว่าหาไม่เจอแล้วครับก็ ให้พระพุทธเจ้าท่านแสดงตัวออกมา หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็เสด็จลงมาจากนี่เลยครับจาก เศียรพระพรหมนะครับ เสด็จลงมาก็ไปซ่อนที่ตรงนี้นั่นเองครับไม่ได้ซ่อนที่ไหนไกลเลย นะครับ หาไม่เจอก็สุดท้ายก็ ลดทิฏฐินะครับลดทิฏฐิ ฟังธรรมจากพุทธเจ้าก็สำเร็จเป็นน่าจะเป็นโสดาบันนะครับ โสดาบันก็ไปอยู่ที่เป็นพระพรหมนะครับ เป็นพระพรหมก็ พิมพ์นี้ก็เป็นหนึ่งใน พิมพ์ที่เป็นที่นิยมนะครับก็มีคำบอกกล่าวจากลูกศิษย์นะครับจากลูกศิษย์ของหลวงปู่ว่าหลวงปู่ท่านจะห่วงมากนะครับพิมพ์นี้ไม่ค่อยที่จะแจกให้ใครง่ายๆนะครับ แต่ต้องปฏิบัติให้ท่านเห็นจนเป็นจนที่แน่ใจและมั่นใจว่า สมควรที่จะได้รับพระพรหมจากหลวงปู่นะครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์อื่นๆนี่ก็ท่านก็ทำแจกอยู่แล้วนะครับหลวงปู่ท่านก็จะให้กรรมภาวนา สำหรับพระนะครับพระที่ลูกศิษย์ลูกหา มาปฏิบัติธรรมมาทำสมาธิในห้องหลวงปู่ก็จะเอา ฝากหรือว่าเก็บไว้ที่ตามขอบของประตูบ้างหน้าต่างบ้างครับพอถึงเวลาก็มาหยิบแล้วก็ ไปภาวนากันนะครับอันนี้คือสมัยที่หลวงปู่ท่านยังมี ท่านยังไม่ละสังขารนะครับหลวงปู่ท่านดูที่วัดสแกก็จะมีลูกศิษย์ลูกหา มาหาท่านมากราบท่านเยอะมากๆนะครับบ่อยมากครับท่านรับแขกจนถึง อายุที่แบบว่า บั้นปลายนะครับบั้นปลายท่านก็ยังโปรดลูกศิษย์อยู่นะครับก็ บางทีบางครั้งลูกศิษย์ก็เดินทางมาไกลนะครับมาก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับหลวงปู่ท่านเมตตานะครับก็ วัตถุมงคลของท่านท่านบอกว่า ไม่เป็นสองรองใครนะครับท่านก็เคยบอกว่าแล้ว ก็เป็นการ การันตีใน เรื่องของวัตถุมงคลนะครับว่าไม่เป็นสองรองใครในแผ่นดินนะครับหลังจากที่ท่านธุดงค์ต่างๆก็มาประจำอยู่ที่วัดสแกนะครับอยู่ที่วัดสแก ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ มากราบนะครับมากราบมา ฝากตัวเป็นศิษย์มาขอ ปฏิบัติธรรมคำชี้แนะจากหลวงปู่ เป็นประจำนะครับ แล้วก็เรื่องของวัตถุมงคลก็ เป็นที่นิยมเป็นที่สากลในวงการพระเครื่อง ในเมืองไทยแล้วนะครับก็ มีลูกศิษย์ลูกหาที่ อยากจะมีไว้ครอบครองนะครับ รวมถึงมีไว้ในการทำปฏิบัติภาวนานะครับ สิ่งอื่นใดนะครับหลวงปู่ท่านบอกว่า พระแท้นะครับพระแท้พระเก่าก็คือพระพุทธเจ้านะครับก็ให้ปฏิบัติตามคำสอนนะครับให้ปฏิบัติตามคำสอนนะครับการมีศีลการภาวนานะครับส่วนเรื่องของการภาวนาหลวงปู่ท่านก็จะ บอกลูกศิษย์ในเรื่องของ ไตรสรณคมนะครับพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิอันนี้เป็นคำที่หลวงปู่ท่านใช้ภาวนานะครับ ภาวนา ทำการภาวนาโดย พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามินะครับ ก็จะเป็นภาวนา ก็ได้เป็นคาถาที่ใช้สวดป้องกันกันนะครับเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งนะครับ อันนี้คือพระผงนะครับพระผงเป็นพระพุทธเหนือพรหมนะครับพิมพ์ไม่มีขอบนะครับเป็น จะสร้างปี 2517 ก็มีการจะสร้างที่วัดเลยนะครับมีการเทองค์พระนะครับจากปูนนะครับปูนผสมผงพุทธคุณนะครับนี่องค์พระก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะเห็นเป็น เนี่ยครับเป็นฟองอากาศนะครับบางองค์ก็จะไม่สมบูรณ์นะครับส่วนบางองค์ก็จะสมบูรณ์ก็จะสวยไปเลยนะครับนี่ครับเป็นพิมพ์ที่ พิมพ์แรกของพระพุทธเหนือพรหมนะครับนี่เป็นฟองอากาศนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ครับ เศียรครับเศียรพระพุทธก็จะ แหลมจรด ซุ้มตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเป็นการนำเสนอวัตถุมงคลของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ วัดสะแกนะครับวัดสะแกท่านก็ละสังขารปี 2533 ครับ พระองค์นี้ก็มีการจัดสร้างปี 2517 นะครับเป็นพิมพ์แรกนะครับเป็นพิมพ์แรกไม่มีขอบนะครับพิมพ์แรกของพระพุทธเหนือพรหมนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่รับชมจนจบวิดีโอนะครับ แล้วพบเจอกันในวิดีโอครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ